สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถวันนี้เรามารีวิวรถ Mitsubishi Pajero Sport นะตัวนี้ก็จะเป็นปี 2011 นะเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ 2.5 ขับ 2 นะฮะภายในคันนี้สวยมากเลย ผมให้พี่ชายผมนะฮะถ่ายให้เขาเป็นรถพี่ชายผมเองนะฮะ ก็รถจอดอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะสำหรับท่านใดมองหารถ SUV ไว้ใช้งานคันนี้นะฮะเดิมบางทั้งคันน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ
Wow.
ยังใช้งานอยู่นะคันนี้ ภายในก็เป็นสี นะฮะ สีครีมนะฮะสีเบจนะหรือเปล่า <laughs> เรียกกัน เราชม ภายในกันเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ก็ราคาคันนี้ นะฮะเครดิตดีฟรีดาวไปเลยคันนี้ราคาไม่แรงนะฮะ มีรองเท้าส้น สูงส้นตึกอยู่เลยนะลูกสาวพี่ชายผมนะฮะ ก็ดูรถกันรอบๆก่อน เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะ ก็ราคาขายบอกเลยดีกว่านะฮะอยู่ที่
Okay.
425,000 บาท
Yeah.
นะฮะเครดิตดีฟรีดาวกันเลยถ้าเครดิตไม่ดีนะก็จะมีดาวกันนี่หน่อยนี่หน่อยนะฮะ ช่วงนี้ก็รีวิวรถกันเรื่อยๆนะฮะ ใหม่คันนี้รู้สึกจะวิ่งแค่ 280,000 เองนะฮะภายในเดิมบางเจ้าของดูแลดีมากเลยนะฮะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะยังอยู่กับเจ้าของอยู่นะฮะพี่ชายผมอยู่กาฬสินธุ์ เราชมกันเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผมว่า จะแน่นขนาดไหนนะฮะ